สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ รีแอค รำ Live นะครับ รีแอค รำ Live ในค่ำคืนของวันที่ เจ็ด ตุลาคมในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมา React การแสดงศิลปะนิพนธ์นะครับสองสถาบันด้วยกันจากคณะศิลปะนาฏดุริยางค์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์และมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับเรียนผู้ชมทุกท่านนะครับว่ารายการ React ของ Krujeep จะเป็นการ React การแสดง และมีการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ในระหว่างชมการแสดง เพราะฉะนั้นอาจจะมีการพูดคุยรวมถึงวิจารณ์ทับคลิปไปเลยนะครับ รวมไปถึงอาจจะมีการทักทาย เอฟ ซี ทักทายผู้ติดตามอย่างเช่นคุณซัน คุณกัส คุณนิชา คุณเกมมิ่งนะฮะ แล้วก็มิสเตอร์ดุ๊กอย่างนี้เป็นต้น สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครับ และแนะนำแบบนี้ครับ ต่อไปนี้เราจะมีการ run คิว รีแอค เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะนิพนธ์โปงลางหรือการแสดงใดๆในกลุ่มไลน์นะครับ โดยเราจะให้ทุกท่านมีส่วนในการ run คิวเอง จะได้เห็นกันไปเลยว่าการแสดงของทุกคนที่แนะนำมานั้นอยู่ในคิวที่เท่าไหร่ และ Krujeep ก็จะหยิบคิวต้นคิวอันแรกๆเนี่ยมา react แล้วก็ลบออกไป แล้วคิวต่อไปก็จะ run up ขึ้นมา run ขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง Krujeep จะเปิดกลุ่มไลน์ให้ดูนะครับ ตอนท้ายรายการ สวัสดีสวยๆจ้า อ่ะตอนต้นรายการเลยก็ได้อ่ะ รีแอครำศิลปะนิพนธ์ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนะจ๊ะ อ่ะตอนนี้ทุกคนเห็นไหม ขึ้นมาที่หน้าจอแล้วทุกคนเห็นไหมฮะ นี่ มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหม เปิดให้ดูนะทุกคนนะ คือ Krujeep จะใช้วิธีอย่างนี้ คือ Krujeep จะ run คิวอย่างตอนนี้เห็นไหมคิวที่สามขึ้นมาแล้ว แสดงว่าคิวที่หนึ่งคิวที่สองสาวทาสีกับของมมสเนี่ยขึ้นมา react วันนี้ เพราะฉะนั้นคิวที่สามกินดองซับเพิงคิวที่สี่คิวที่ห้าฟ้อนแซะก็จะ run ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วทุกคนก็ก๊อปตรงนี้ครับก๊อปตรงนี้แล้วก็พิมพ์เพิ่มเติม แล้วก็ส่งมาเรื่อยๆส่งมาเรื่อยๆจนถึงคิวที่ห้าสิบเมื่อไหร่เราจะเริ่มใหม่ไม่งงเนาะก็คือก๊อปเพิ่มการแสดงที่คุณอยากจะ request แล้วก็เออส่งเข้ามาถ้าใครสงสัยสอบถามแอดมินดรีมผู้น่ารักได้เลยจ้า โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไป react การแสดงชุดแรกนะครับของวันนี้ก็คือสาวทาสีของคณะศิลปะนาฏดุริยางค์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับอ่ะ พร้อมยังเอ่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตปิด ปกปิดปกก่อน โอเคซึ่งคลิปวิดีโอสาวทาสีนั้นนะครับเป็นคลิปวิดีโอที่โพสต์ไว้โดยช่อง Photographer ดีๆต้องขอขอบคุณช่อง Photographer ดีๆด้วยนะจ๊ะอ่ะไปดูกันเลย อ้าวอยู่ไหนแล้วนี่ เฮ้ย อ๋ออยู่นี่
เรียนท่านคณะกรรมการ คณาจารย์ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ขอขอบคุณ Photographer ดีๆจ้ะ
ดิฉันนางสาวจิราภา อินทบุรัน นายสมาพลชัยสมบูรณ์
ทำไมนายเป็นเสียงผู้หญิงอ่ะ
นางสาวกุลณัฐจินแพทย์
อ๋อเป็นสาวใต้
และนายวสธรรมอภิสาภิคุบาราม ขอนำเสนอศิลปนิพนธ์แนวสร้างสรรค์ชุด สาวทาสี ทาสีหรือพรานเมีย เป็นชื่อที่ใช้เรียกตัวพรานผู้หญิงในการรับบทบาทตลกในการแสดงโนรา
อืม
สวมหน้าพรานสีเนื้อหรือสีขาวที่เรียกว่าหน้าทาสี
ทาสี
แต่บทบาทของนางทาสีนั้นไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป อาจมีสาเหตุมาจากบทบาทของนางทาสีนั้น สามารถรับชมได้จากการแสดงที่เรียกว่าการจับบทออกพรานของโนราเท่านั้น
อืม
ซึ่งในการแสดงบางครั้งอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนางทาสีเลยก็ได้
อืม
คณะผู้สร้างสรรค์จึงขอเป็นตัวแทนในการทำให้บทบาทนางทาสีได้กลับมามีชีวิตสู่สายตาผู้ชมอีกครั้ง
อืม
นำเสนอในรูปแบบนาฏศิลป์สร้างสรรค์ในชื่อชุดสาวทาสี ที่สื่อถึงบทบาทนางทาสี
จะคล้ายๆสาวปักใต้ของครูเปรี้ยวไหม
บทบาทหนึ่งในการแสดงโนรา ที่สร้างความสนุกสนานตลกขบขันร่าเริงสู่ผู้ชม
สาวทาสีสาวปักใต้จะคล้ายๆกันมะ
การแสดงแบ่งออกเป็นสองช่วงการแสดง ช่วงที่หนึ่ง หุตะราชครู
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มั่งนะจ๊ะ
การถวายเครื่องสังเวยและการรำถวายครู
ฝากกดไลค์หน่อยนะจ๊ะ
สื่อให้เห็นถึงความเชื่อ ความศรัทธา
อืม
ช่วงที่สอง อีสาวทาสี สื่อให้เห็นถึงอากัปกิริยาของผู้หญิงที่รับบทบาทนางทาสี ที่มีความสนุกสนาน ตลกขบขัน ร่าเริง ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงศิลปนิพนธ์แนวสร้างสรรค์ชุดสาวทาสีได้ณบัดนี้ค่ะ
มา
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสาวทาสีหน่อยค่ะ
<laughs> เสียงใครอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ร่อยๆเวอร์
อืมสีสันเป็นไง ส้มแดงฟ้า วิบวิบวับวับแวบแวบแบบแบบ นี่ส่งที่ไหนเนี่ยส่งที่ชั้นสี่ชั้นห้า อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่มาส่งที่โรงละครวังหน้าแล้วเนาะ เหมือนเสียงไม่ค่อยชัดเนาะ ถ้ารำก็เป็นแบบท่าโนราใต้อุ้ยมืออ่อนอ่อนสีเขียวมืออ่อนมากลูก ตายแล้วสีเขียวมืออ่อนมาก อ๋อมีเหมือนเป็นการบูชา บูชาครู ดนตรีเป็นแบบใต้แบบร่วมสมัย ดนตรีใต้กับสตริงอองซอม จังหวะเข่า ผมเข่า ผมจริงไหมน่ะ โอ้โห โอ้โหข้อมือสะบัดพร้อมมากลูก เออ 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 โอ้ยพร้อมจังเลยอ่ะ ใครเป็นชายแท้รีแอคให้ก่อน อุ้ยตายแล้วแท่นบูชาเลื่อนง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ แสดงว่าเป็นล้อใช่ไหมโอ้ มีการมูฟไปอีกมุมหนึ่ง มืดจัง เออดนตรี <laughs> อ่ะเอาถอดเสื้อตอนไหนอ่ะ โอ้โหเพจเพจ โอ้โห ชุดการแสดงใต้นี่ต้องมีโพกสะโพกมาก้นมา โอ้โหจะเวิร์ด เออเขาถอดเสื้อตอนไหนอะงงอะ ข้อมือข้อมือดีมากเลยพี่ถ้วยเลิศอะ โอ้โหเซิร์ชล้มเออการ move เข้านี่เขาเลื่อนไวดีนะไอ้เจ้า แท่นนั่นน่ะ
จะกล่าวกลอนซ้ำจะนำเรื่องราว
โอ้โห
อีสาวนะเข้าใจเข้าใจ
เป็นเหมือนหนังตะลุงเหมือนตัวอะไรอย่างนี้เหรอ
สตรีที่บอกพอใจ
หรือตัวทาสี หรือตัว
ไม่มีใคร
ตัวละครในคณะโนรา
จอง
งี้เหรอ <laughs> เออเลิศ จังหวะเป๊ะจังลูก
ถ้าเดินก็แดกแคทก็ต้องยาย มือหน้าซ้ายอย่าแค้น
แต่ก็ยังแอบได้กลิ่นอายของ ไม่ได้กลิ่นอายก็ได้แอบคล้ายๆสาวปักใต้ของครูเปรี้ยวนครเหมือนกันเนาะ
นี่แลแปลงของนางทาซี่ทาซี่
ไม่ว่าจะเป็นเพลงก็ดีหรือแบบ movement ใดๆ อ่ะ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 ระวังอ่ะเริ่มไม่พร้อมแล้วลูก เออ <laughs> ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าไปเอาท่าใดๆของตัวนี้มาเรียบเรียงมารวบรวม หรือมารังสรรค์หรือมาใส่ลีลาเพิ่มเข้าไปเนาะ อืม เขาทำเป็นหลากสีเนาะ เออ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  เออ โอ้โอ้โอ้ระวังลูก เซเซนิดนิด อยากรู้ว่า ถ้าทำเป็นชุดสีเดียวกันจะได้ไหมหรือว่า นางทาสีต้องคนละสีแบบนี้หรอหรือยังไงอยากรู้ มีใครรู้บ้าง เหมือนถอดหน้ากากออกมามันก็เป็นบทบาทหนึ่ง ของตัวละครตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรอ อุ้ยผ้าถุงนี่เขาปักหรือเขาทำอะไรเนี่ยระยิบระยับดีจังเลย อ๋อ โอเคจบแล้วนะคะ อันนี้คิดไปเองเนาะมีความคิดไปเองว่าคือเข้าใจเนาะว่าแบบ คือ Krujeep รู้สึกว่า ถ้ามันทำสีเดียวกันนะจะดูพร้อมเพรียงกันกว่านี้ว่าไหม พอมันหลายๆสีปุ๊บมันเลยแบบ มันเลยดูแบบถูกแยก คอมโพเนนต์เขาเรียกอะไรอะถูกมันถูกแยกองค์ประกอบนักแสดงเป็นคนนั้นคนนี้อะมันก็ได้นะแต่รู้สึกว่า ถ้าทำสีเดียวกันหมดเลย มันจะดู มันจะดูเรียบเนียนไหมอันนี้อันนี้คิดเองนะ อาจจะอาจจะอยากได้ความแบบวาไรตี้ความหลากหลายความแบบ ของตัวละครนางทาสีที่มันอาจจะมีหลายสีหลายหลากหรือเปล่าเป็นสีสัน colorful อันนี้ Krujeep ถ้าก้าวล่วงกล่าวผิดกราบขออภัยนะแต่รู้สึกว่าบางบางโซนอะเหมือนกับต้องการความพร้อมเพรียงเนาะ แล้วแบบคืนนี้อาจจะคิดถึงชุดสาวปักใต้ของครูเปรี้ยวอะไรอย่างงี้เนาะที่แบบเขาสีเดียวกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยต่อให้นางรำอาจจะรำลายเท่ากันไม่เท่ากันแต่พอ แบบพอชุดมันเหมือนกันมันเลยทำให้ดูแบบ เรียบเนียนอะ มันดูแบบ กลมกลืนกันกะมันดูกลมกลืนแล้วมันก็ดูพร้อมเพรียงอะเนาะแต่พออันนี้มันเลยดูแบบแอบ แอบแยกๆไปนิดหน่อย แอบเหมือนแยกๆกันไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ไม่รู้ไม่รู้คิดคิดคิดจินตนาการว่าถ้าเป็นสีเดียวกันหมดเลยน่าจะดีนะ <laughs> เอาละครับขอบคุณค่ะสำหรับ เอ่อคลิปวิดีโอนี้นะฮะที่แนะนำกันมาก็ชื่นชมนะดนตรีดีดนตรีสนุกสนานดีแล้วก็ feeling ของนักแสดงการเคลื่อนไหวร่างกาย movement มือไม้อะไรแบบโหช่วงแรกๆพร้อมกันมากอาจจะเป็นช่วงหลังด้วยความที่ท่ามันเร็วหรือเพลงมันเร็วเลยอาจจะมีแปลกแยกกันไปบ้างอันนี้ก็ก็เข้าใจนะฮะแต่โดยรวมแล้วก็ เป็นการแสดงที่น่ารักอีกชุดหนึ่งแล้วก็ดูแบบ ร้อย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 อ่ะแล้วนักแสดงนี่คือแบบโพกเอวจริตอะไรต้องได้นะถึงจะได้แคสมาเล่นชุดนี้นะเออแต่แม้ <laughs> เห็นแล้วชอบเอาละค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อทำตามหน้ากากแม่ทาสีมีหลายสีแล้วค่ะอ๋อค่ะค่ะค่ะ โอเคขอบคุณที่แนะนำกันมาฮะเอาละการแสดงชุดต่อไปกันบ้างดีกว่าการแสดงชุดต่อไปนั้นเป็นการแสดงที่มีชื่อชุดว่าฟ้อนปัญจะ ฟ้อน ฟ้อนปัญจะ มาลาฟ้อนปัญจะมาลา บูชามาลาดเหรอฟ้อนปัญจมาลาดบูชาเหรอฮะถ้าออกเสียงผิดกราบขออภัยเอาล่ะเราไปชมกันเลยค่ะฟ้อนปัญจมาลาดบูชาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะฮะขอขอบคุณช่องบ่าวริมโขงสตูดิโอที่โพสต์คลิปดีๆนี้ไว้ขอขอบคุณมากๆนะฮะบ่าวริมโขงสตูดิโอฮะเราไปชมกันเลยดีกว่า
เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและผู้มีเกียรติทุกท่าน
อืม
กระผมนายธีรวิทย์อุปชัย
ส่งในโรงละครแน่เลยอันนี้
ดิฉันนางสาวเบญจมาศ ดงเจริญ
และกระผมนายอรรถพงษ์สุพร
ขอนำเสนอผลงานสร้างสรรค์ทางด้านนาฏยศิลป์พื้นเมืองชุด ฟ้อนปัญจมราชบูชา
จบไปกันหมดแล้วเนาะ อ๋อปัญจมาราช
พันใหม่ไหวสาบูชาคู่ ท่านผู้ฮู้ทรัพย์วิชาทั้งศาสตร์ศิลป์
อืม
พระคุณคู่มากล้นท่วมแผ่นดิน
อืม
ทั่วทุกทิน เชิดครู่น้อมบูชา จากบทกลอนข้างต้น ครูเปรียบเสมือนแสงประทีปที่คอยชี้แนะแนวทางให้ศิษย์
มีคนบอกอยากจุบผ้าถุงไปงานนวราตรีเหรอคุณโบ๊ทชิ
ทำให้ศิษย์ก้าวไปสู่อนาคตที่ดี
หายไปไหนมา หายไปไหนมานานเลยโบ๊ทชิ
การไหว้ครูจึงเป็นพิธีกรรมสำคัญที่มีมาแต่โบราณ ทำให้ศิษย์ได้แสดงถึงความเคารพและระลึกถึงพระคุณของครู
การไหว้ครูจึงใช้หญ้าแพรกเป็นสัญลักษณ์ของความ อดทน ข้าวตอกเป็นสัญลักษณ์ของความมีระเบียบวินัย
อย่าเพริก
ดอกมะเขือเป็นสัญลักษณ์ของความ
สัญลักษณ์ความแตกฉาน
นอบน้อมถ่อมตน และดอกเข็มเป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดหลักแหลม อันเป็นองค์ประกอบของเครื่องไหว้ครู
คนซ้าย
ผู้สร้างสรรค์
<laughs> คิดว่าคนซ้ายรอนาน
จึงเกิดแรงบันดาลใจ ในการสร้างสรรค์นาฏยศิลป์พื้นเมืองชุด
คนซ้ายนี่ยิ้มแบบนางงาม
ฟ้อนปัญจมราชบูชา
พูดไปยิ้มไป
เพื่อแสดงถึงความเคารพและระลึกถึงพระคุณครู
เออ ฟอนต์ มาแล้วจ้ะ อ๋อ อุ๊ย โอ้เป็นสายหวานเหรอ โอ้ย อ๋อเป็นเป็นแบบแนวหวานเหรอ เป็นมมสสายหวานวะซัน โอ้ยผมทรงผม เพชรราชวราช อ๋อติดกีฬาสีนะคะโบ๊ทถึงไม่ค่อยเจอเลย อู้ตายแล้วมมสเป็นแบบหวานหวานอย่างนี้ก็มีตะ ป๊าด ดนตรีหวานเวอร์ ชุดก็หวานเวอร์ แถวพีระมิด ผมสวยเออ ผมหน้าผมเลยล่ะอุ้ยสบายสวยอยากจุบสบาย หลายๆคนคิดถึงบรรยากาศศิลปะนิพนธ์ใช่ไหมคะกลับมาแล้วค่ะกลับมารีแอคแล้วค่ะศิลปะนิพนธ์ ตอนนี้เริ่มมีคนขอมาเยอะนะคะ เออเออฟ้อนย่อๆเอออุ้ยนึกว่ารูปหัวนึกว่าทำเป็นรูปหัวใจ อุ้ยหวานน่ะอุ้ยสบายสวยจังเลย
บัดนี้ ข้าจักนบนอบนิ้วหัตถบาทบังเสี
เสียงใครอะเหมือนบิวเลย
ยน ย่อประนมมือนบต่างทุบเทียนไต
อ๋อพูดถึงถึงฟ้อนบูชาครู
สมมาไทยพระคุณคู่ผู้สอนสั่ง เทียมจังแม่นส่องแจ้งไขขอคู่สุอัน เบิดแต่บ่ละบวนบันความแถลงแจงโจ
ปกติดูมมสเจอแต่แบบ
สิทธิ์ขอย่อมือนบ
สายป่าสายดิบ
เทิดพระคุ
เออมาเจอหวานๆแบบนี้ก็เออ้
ณทุนไว
อ่ะอันนี้จัดแถวเป็นอ๋อ
แนวอันใดแม่นแท้เสมองามเทียมกะมอม
สามกลุ่ม
โลกและทำสุหีดคอย่อไว้ว่าเกิงควัน แล้วว่าอภิวันธนาน้อมกาบคาลุคุณนันตัง ต่างบุพหังนี่แม่นกายสิแอนน้อยถ้วยฟอน
อืม
ให้คือเครื่องแต่งไว้บูชาสี่อย่าง
ดูรวมๆแล้วก็ สวย แม้แต่ตรงบนผมน่าจะมีอะไรเสียบปิ่นอะไรดอก
ให้คือคำฮีดคอ
หน่อยๆเนาะ
คาลุเจ้าเพิ่นสั่งสอ
เหมือนผมสวยแต่แบบแอบโล่งไปหน่อยน่าจะมีอะไร ซุ้มซุซิซิมุมุมิมิหน่อยอ่ะ
น ต่างหนึ่งนั้นเข้มงามหอมอ่อนเทียนดมเพิ่นสอนให้เห็นหูสู่อัน
อืม เพลงจอย
ปัญญานั้นแหลมคมปานเข็มก็บ่ได้มีแนวขาดขีนความเกิดได้ไก่และไก่พญาดีอ้อป้องปัญญาอย่าได้มองเศร้าคนย่องทั่วไต
เลิศ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอุ้ยชอบแถวนี้ชอบแถวนี้ชอบการเคลื่อนไปเป็นแถวแบบเมื่อกี้เออ เป็นโพสต์เป็นแถวโซนแล้วค่อยๆยื่นเป็นกลุ่มไปเออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสอง โอ้ยสิบกว่าคน
ขีกนั้นให้คือจังดอกป คืออาชญาเดรดาษมีให้หูย้ำเยงยานกายยาพ่อมโนในน้อมอ่อนสมคำสอนสั่งให้สงวนได้ทอมตน
อืม เปลี่ยนทำนองเพลง ดนตรีเขาก็ละเอียดดีนะ อุ้ยผม โอ้โห เออผมโล่งไปหน่อยนะลูกแหมน่าจะมีอะไรซูซิหน่อย มันเลยดู ดำกลืนไปกับฉากเลยถ้ามีอะไรซูซิซูซิหน่อยมันก็จะได้แบบ ผมเด่นขึ้นมาหน่อย อุ้ยตั้งแต่ปีห้าเก้าแล้วทุกคน เพิ่งสังเกตเห็นห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามห้าเจ็ดหกปีที่แล้ว ตายแล้วหกปีที่แล้วทำ ก็ดูไม่เอาเทรนนะ ก็ดูไม่เอานะหกปีที่แล้วเนี่ย ถ้าบอกเป็นงานปีสองปีหรือปีนี้ก็ยังได้นะ อ่าถูกต้องเป็นงานคลีนคลีนดูสบายๆต้อนรับ
น จังต้นยาแพก
ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
ความคำพยาเปรียบ
กินขันโตกกินพาแรง
ไว้ แค่ไก่ไก่แม่นปัญญาภัยโพดอีกให้โอดแพกยาจังยืนได้หุงเฮืองอีกให้เปลืองปาดกอ
เรียบร้อยเรียบร้อย
อุปมาลาจะแตกตอนเป็นก่อน
เฮ้ยนี่งานหกปีที่แล้วเหรอเนี่ย
อุปมา ให้
Krujeep ว่ามันก็ยังเทรนอยู่นะ
ปมาให้บ่มีแนวมัน
มันไม่เอานะเนี่ย
นั่นเสถียรมันอยู่ยืน เครื่องไว้บุพังโยน้องเครื่องไว้บุพังโยน้อมน้องก้มกาบแทบสกาคุณัง
ใครร้องเนี่ย เสียงเหมือนยายบิวเลยอะเสียงใสมาก
โรคามาไลอย่าเบียดบังประดุจแก้วนั้นสดใสแผ่วพราวเคียงสกาวยังยืนเสถียรมันคำสอนนั้นศิษย์ทั้งหลายเจอจำเปรียบดังประทีปแสงสวรรค์ส่องนภาแก้วจันทร์ประคุณครูเมตตาแสงส่องฝ่า
มีแหบเสน่ห์นิดๆ
ส่องฝ่าแห่งเหตุปัญญาจังสิวันธนาถวยอวยลีลาพรต่างบุพังซ่อนในยธรรมสอนโลกเป็นมงคลยึดไว้คลุเจ้าสุปการ
ดูแบบคุณหญิงคุณนายมากเลยอ่ะ แสดงโชว์งานเกษียณเออเออเออแสดงโชว์งานเกษียณงานไหว้ครูงานต้อนรับผอ.งานฉลองตำแหน่ง สน.อะไรอย่างเงี้ย ต้อนรับสน.มานิเทศงานอะไรอย่างเงี้ยเออเกี่ยวกับครูเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยเออ โอ้แถวเขาก็เยอะดี โอเคเก่าโดยสรุป Krujeep ว่าถึงแม้อาจจะไม่ได้หวือหวาไม่ได้แบบว่าดูสายป่าหรือว่าไม่ได้ดูเอ่อดูยากอะไร Krujeep ว่าโชว์นี้ดูสบายๆแล้วก็ เอ่อ Krujeep ว่าเขา ทำสไตลิสต์ทำอะไรก็เรียบร้อยดีเสื้อผ้าหน้าผมมันก็โอเคไปด้วยกันแต่แอบรู้สึก ตรงผมน่าจะมีอะไรประดับหน่อย Krujeep ว่ามันโล่งไปหน่อยบนหัวน่ะ เรามันเกิด Krujeep แหมมันไส้เยดรีมอ่ะละค่ะเดี๋ยวใน อี พี ต่อไปนะฮะเราจะไปพบกับ เอ่อ อีก React หนึ่งเป็น React ในตำนานที่มีคนขอมามากมายแต่ยังไม่ได้ React สักทีนะคะนั่นก็คือ ศิลป์อีสานกรมพละศึกษาสองห้าหกห้านะคะโอเคเดี๋ยว Krujeep ขออนุญาตลงไลฟ์นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับพี่ถ้วยในช่วงถัดไปดูซิว่าพี่ถ้วยจะแต่งตัวมาในรูปแบบอะไรนะคะวันนี้ขอขอบคุณช่อง Photographer ดีๆนะคะแล้วก็ขอขอบคุณช่องบ่าวริมโขงสตูดิโอนะคะรวมถึง มหาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับคณะศิลปะนาฏดุริยางค์และมหาวิทยาลัยมหาสารคามมมสค่ะลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพบกันเดี๋ยว Krujeep ขึ้นเลยอีกสี่นาทีนะจ๊ะเจอกันค่ะ
ย่อ
ไป
เกิงขวัญ แล้วว่าอภิวันธนาน้อมกราบคาลุคุณนันตัง ต่างบุพหังมีแม่นกายสิแอนน้อยถ้วยฟอน ให้คือเครื่องแต่งไว้บูชาสี่อย่าง ให้คือคำฮีดขอ คาลุเจ้าเพิ่นสั่งสอน